บรรดาญาติโยมญาติธรรมทุกคนทุกท่านวันนี้นะพามา หาท่านประธานจ๋อ ลงมาแล้วมา ลงมานี่ ลงมาเริ่มมา ลงมา นอนอะไรอย่างนั้นอ่ะ นอนอะไรอย่างนั้นอ่ะไข่มันห้อยอยู่เห็นไหมน่ะ ไข่มันห้อยอยู่ลงมาแล้วมา จ๋อ นี่ตอนนี้ก็ มีขนมมาให้คุณโยม เป็นถั่วต่างๆ <laughs> แต่วันนี้ยังไม่ลงมานะ ยังไม่ลงมาคนเดียว นะก่อนที่จะไปกวาดลานวัด นะเช้าเสร็จแวะมาเล่นกับจ๋อสักแป๊บนึง นะเอาพี่ได้เก็บไอ้พวกขยะด้วยนะเต็มเลยเนี่ยเผื่อมันเวลามันไหลไปเจอมันดู มาลงมาแล้วมา ลงมาแล้ว นะ ลงดีๆลงดีๆพอลงนี้ปุ๊บทะลุลงมาแล้วทะลุลงมาแล้วโอ้ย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  ไหนมา อ่ะลองชิมดูดิลูกเอานี่ก่อนเหรอ อ่ะ นี่ กินแต่เช้าเลย นะเจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่าน ตอนนี้ท่านประธานจ๋อก็ กินแต่เช้าคนเดียว นะกินแต่เช้าเลย คันคันคันละ จะมาคันอะไรแต่เช้าจังเว้ยใครจะมาเกาให้แต่เช้านักหนา แหม เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยม นะกลับมาจากบิณฑบาตฉันเช้าเสร็จแล้วนะโยมนะฉันเช้าเสร็จก็ มานั่งเล่นกับจ๋อคนเดียวตึ๊บนะ แต่นี้หลวงพี่หอยก็ เก็บขยะเก็บอะไรให้จ๋ออยู่ นะสิ่งที่จ๋อกินนะสกปรกเยอะเลยจ๋อไม่รู้จักทิ้งถังขยะเว้ย <coughs> ท่านประธานจ๋อของเรา ยังไง แซ่บบอ นะ พี่หอยก็กำลังกวาดนะคุณโยมนะเนี่ย กำลังกวาด เพื่อให้ตรงนี้สะอาด จ๋อจะกินอันนี้นะคุณโยมนะเขาจะกินเป็น ค่อยๆเก็บเอาจะมานอนให้เกาอีกแล้วเนี่ยนะดูทรงละนานไง โอ้ยลิงอ้วนเอ้ย <laughs> ไม่ เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ทำไมมันเราต้องให้เกาแต่เช้าเลยลูก อึ๊บ <laughs> เจริญสุขเจริญธรรมยามเช้าๆคนโยม นะ เอ้ยทำไมท้องป่องยังวะมันอ้วนนะมัน ท้องกี่เดือนละ ฮะท้องกี่เดือนละ เนี่ยท้องกี่เดือนแล้วเนี่ยมีน้องหรือเปล่า ฮะ มีน้องหรือเปล่า คอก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 เลย นะ เอ้ยงงเอาตรงไหนตรงไหนตรงนี้เหรอตรงนี้ตรงนี้อ๋อ เห็นละเห็นละเห็นละเดี๋ยวเกาให้เกาให้ตรงนี้เนาะ อ๋อตรงนี้เป็นแผลเก่านะโยมนะเป็นแผลเก่าแล้วจะเป็นตุ่ม นะจ๋อมักจะคันตรงนี้บ่อยนะตรงนี้จะเป็นเหมือนแผล น่าจะโดน ใครทำร้ายมาหรือว่าโดนหมากัด นะแต่ก่อนนะคุณโยมนะ ก็เลยมาเกาแต่เช้าคุณโยม นะ เดี๋ยวก็จะได้ไปกวาดลานวัดนะโยมนะ ก็เลยแวะมาเล่นกับจ๋อก่อน <laughs> 3 โมงคุณโยม3 โมงเช้าแล้วก็บ่าย 3ก็จะเป็นลูกเณรมาไลฟ์สด พอดีตอนเช้าเลยเอาขนมมาให้กินอยู่ เอาขนมมาให้จ๋อกิน เกา ชอบให้เราเกาให้นะ นอนสบายเลยโอ้โห ไม่ต้องห่วงเลยโยม จ๋อจ๋อ นะ ก็ นี่คือวิถีชีวิตของจ๋อคุณโยมนะ วิถีชีวิตจ๋อ เอ้ยนอนสบายสบาย หวีไหนนอหวี นะ ก็ เอาแต่เช้าคุณโยมนะมาให้เราเกาแต่เช้าเลยนะ <laughs> ขันตรงเนี้ยให้แต่เราเกาตรงแถวๆเนี่ย นะหงายท้องแล้ว เหรอ หงายท้องนี่ บอกให้หงายท้องไม่ได้ให้คว่ำตัวโอ้ เลย บอกให้หงายท้องเองเล่นพลิกเลย เป็นเหมือนลูกขนุนเลย จ๋อจ๋อ นอนสบายสบาย สวัสดียามเช้าๆคุณโยม เกาแต่เช้าเลย นะ เดี๋ยวก็ได้มาฟังธรรมะด้วย ได้ดูจ๋อด้วยเนาะ อ่ะพลิกมาทางนี้แล้ว อ่ะพลิกมานี่มา อ่ะพลิกมา หงายท้องมา เร็ว หงายท้องมานี่ เอาโอ้ย ให้หงายท้องงี้เหรอโอ้โหทับโทรศัพท์เราอีกโอ้ยกูนี่ ปึ๊บ ดู ยังไง นั่งทับโทรศัพท์อะเห็นไหมน่ะ โอ้ <laughs> มาตะแคงอะไรตรงนี้ ฮะ มาตะแคงอะไรตรงนี้วะ โอ้ย มานอนพิงคุณโยมนะพิงเอาตัวพิงกับด้านข้างๆของไม้นะโยมนะ เดี๋ยว วันนี้ผมหล่อแต่งหล่อ <coughs> มีลิปสติกนะเว้ยต้องมีแป้งทานะจ๋อเนาะ แล้วก็เอาเยลเนี่ยมาทาขน ได้หล่อๆได้ไปหาสาวได้ใช่ไหม <laughs> โอ้ยคัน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  อย่างนี้ดีกว่า ตรงนี้จะได้เห็นจ๋อชัดๆ ไหนหรอก เท่เถอะวะเท่เถอะวะแต่ว่าจ๋อทับ โทรศัพท์จะพังไหมเนี่ย นั่งทับโทรศัพท์เลย <laughs> โทรศัพท์ก็ยังเปิดอยู่นะ <laughs> เอ้ยเท่จังเลยท่านี่เท่จัง เท่สุดๆตกใจ คันอะไรหรอ
จับ
คัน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 
จับดึงออกจับดึงออกเลย
ไหน ไหน ตรงไหนตรงนี้เหรอ ตรงพุงเนี่ย โอ้ยติดขน ขน ต้องพุงไป โอ้ย โอ้ย จ๋อจ๋อ <laughs> สู้ได้สู้ด้วย เองแน่นอนจริงเว้ย มีการสู้เลย ตรงไหนตรงนี้แหละโอ้ยมันคันหลายจุดจังเว้ย มันคันหลายจุดจัง ไม่จ๋อคันหลายจุดจัง แน่นอน นะคันหลายจุด คันหลายจุดนะคุณโยมนะ ไหน คันหลายจุดเลยเหรอตรงไหนบ้างลูกตรงท้องเหรอ ตรงพุงใช่ปะหรือตรงไข่ <laughs> อ้วนเอ้ย
อาจารย์พรุ่งนี้เราไปบิณฑบาตที่สระบุรีไม่ใช่ไหม
ใช่วันนี้ได้บอกเขาไหมว่าไม่ได้บินบาท วันนี้ก็ลืมบอกมันเด็
เมื่อเช้าลืมว่าไม่ได้บอกให้
ไม่สายนี้แต่ก่อนเน็ตเฟิร์สบินเด้
ก็นั่นแหละสายลัก
ยกเว้นสายอื่นสายลักกับสายบ้านใต้
สายลักกับสายปัตใต้
โอ้ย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 ดูบิดดูบิดดูโอ้ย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 คัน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  อากาศเดี๋ยวให้นิ่มมาให้นิ่มไปบอกอะไรเด้อ ให้นิ่มไปบอกว่าไม่ได้บิน ครับ ไหน เมื่อวานนอนทับผมเลย หนักเลยอันนี้ เอาลุกไม่ได้เลยคราวนี้โอ้ยดีนะโยมมาด้วยนะลุกได้ นอนทับแบบโอ้ จ๋อจ๋อ <laughs> จ๋อนอนสบายสบาย ทำไม มานอนอย่างนี้วะ นอนคันเดียวนะคัน ไม่รู้ไปคันที่ไหนมาเอานอนเอา เข้าไปเอา เอาตามสบายเลยจ๋อ ตามสบาย <laughs> ไหน อ๋อ นอนสบายเลย ทำไม เอาละ <laughs> เอื้อ เสร็จเลยมีใครเกาให้เว้ย มีใครเกาให้แล้ว มีใครเกาให้แล้ว ยาย เอา ดิ้นไป ดิ้นพลาดเลย เอ้ย นอนดิ้นเลยคราวนี้เอา จะไปทางไหนคราวนี้อุ้ย งงเอางงละจะไปทางไหน อะไรมันจะคันขนาดนั้นนะฮะใครชนะเกาให้ไปเลยไปให้หลวงพี่หอยเกาให้เลย นู่นหลวงพี่หอยนั่งให้หลวงพี่หอยเกาเร็วไป นั่นแหละถูกต้องเลยนั่นแหละ <laughs> นอนลงเฮ้ยจับ <laughs> โอ้ยกูนี่เนาะ นะ นอนสบายเน้น3 โมงนะลูกคอยนั่นไปกวาดลานวัดก่อนนะลูกนะ3 โมงคอยมา3 โมงตรงกับบ่าย 3นะลูกนะ 3 โมงตรงก็เดี๋ยวจะมาเนนไลฟ์สดนะโยมนะ เนี่ยนอนเกาสบายๆหางใหญ่มากคุณโยมเนี่ยหางใหญ่มากเนี่ยอุ้ย <laughs> โคนหางนอนสบายโยม หลวงตาเชิดอาการก็ดีขึ้นแล้วนะคุณโยมนะหลวงตาเชิดกลับไปอยู่ที่บ้านคุณโยมนะไปทำเรื่องที่จะใช้สิทธิ์รักษาคุณโยมนะกลับไปบ้านนะไปรักษาตัวที่บ้านเพราะมีญาติโยมอยู่ที่นั่น แล้วก็ไปทำเรื่องรักษา
อะไรอะจอ
ฟรี
อะไร
นะใช้สิทธิ์รักษาฟรี ตอนนี้ก็ไปทำเรื่องที่ จังหวัด สระแก้วคุณโยมแต่สระแก้วนะ <laughs> นะ นานๆได้มาเล่นกับจ๋อโยมเอ้ยหาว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 เอ้ย ลิงอ้วน ลิงอ้วนคนโยม นอนสบายสบาย เอ้ย <laughs> อันไลฟ์ผ่านอ๋ออัดคลิปเหรอ
อัดวิดีโอ
นึกว่าแต่ไลฟ์ผ่านไอ้ YouTube เลย
ผ่านยูทูบมันใช้เวลานานนะ
เหรอ
ครับ ผมก็ไลฟ์ทุกวันนะแต่ผมก็ ทำคลิปนี่นะแต่ว่าผมไม่เข้าใจว่ากล้องผมทำไมมันถึงตัดเองโดยที่เราไม่ได้
อ๋อ
ไปตั้งค่า
แสมอยากได้โทรศัพท์ใหม่ อ๋อง่วงอีกแล้วง่วงอีกแล้วง่วงอีกแล้วหาวแล้วหาวอีกเว้ยโอ้ย ลิงอ้วน ลิงอ้วน ไหนนี่ลิงอ้วนใช่ไหมนี่ ลิงอ้วน เอ้ยลิงอ้วนเอ้ย ลิงอ้วนนอนแล้วโยมเอ้ย <laughs> สบายสบาย นะเดี๋ยว3 โมงเช้าคุณโยมเดี๋ยวมาชมจ๋อใหม่ให้ลูกเณรมาไลฟ์สดนะ เดี๋ยวอาตมาภาพจะไปกวาดลานวัดก่อนนะไปกวาดลานวัด ช่วยพระเณรท่านได้กวาดลานวัดให้เรียบร้อย นะ ก็ขอหยุดการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะโยมนะ เดี๋ยวยังไง3 โมงเช้าเจอกับลูกเณรคุณโยม เดี๋ยวจะให้หลวงพี่หอยอุ้มแล้วก็ลูกเณรก็เป็นคนถ่ายนะโยมนะ
จัดไปครับจัดไป
จัดไปเอ้ยหาวแล้วหาวอีกเว้ยเอ้ย หยุดการไลฟ์สดเพียงนี้นะโยมเจริญพร